สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับนะคะแอดมินช่องเอื้อยเขียวพารวยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ฟังสคริปต์ก่อนนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเป็นเพียงสื่อนำเสนอตัวเลขไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน สูตรมาจากสถิติและความน่าจะเป็นนะคะเพื่อซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลลาวพัฒนานะคะท่านผู้ชม ฟังคำเตือนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมนะคะ หวยลาวพัฒนานะคะท่านผู้ชมตามต่องวดนะคะ งวด เลขสวยนะคะท่านผู้ชมงวดที่แล้วนะคะ นี่สูตรแอดมินนะคะเจาะเก้าศูนย์เลขวินนะคะเลขวินแอดกับเขานะคะท่านผู้ชม สองงวดติดนะคะท่านผู้ชมงวด งวดนี้งวดนี้แอดมินเจาะสิบนะคะ เมื่อเขาเก้าศูนย์นะคะ เดี๋ยวเขาก็รอติดตามอ่างวดต่อไปนะคะท่านผู้ชมว่า อ่าเลขเด่นอ่าจะมาตัวไหนนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะรอสรุปอีก อ่าครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า อ่ามันหลายมือนะคะท่านผู้ชม มีศูนย์มีสามนะคะ มีหนึ่ง มีสองนะคะแล้วก็มีเอ่อ มีสี่ สี่เนี่ยไม่มาจากอ่ะ สถิติหวยออกวันจันทร์นะคะคือก็มีสี่แต่ว่าแต่ว่าตามสูตร อ่ะสี่กับมานะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเอ็ดจะว่าจำหมดทุกตัวนะคะ ผลหวยที่ออกอีกอย่างเนาะที่เนาะจำบ่ได้สาม สองสองสองเนาะ เก้าศูนย์นะคะ สูตรคำนวณหวยนะคะคุณผู้ชมก็มีเขาไม่หลุดนะคะ โอ้แอดจะบ่ค่อยสะดวกปานใดนะคะคุณผู้ชมฝนกระตกอ่ะ วันนี้ก็ขอให้เขาอีเด้อวันนี้ เลขเด่นนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวจับดีๆกัน ศูนย์สามนะคะ นี่ค่ะสองเก้า เลขหนึ่งนะคะงวดนี้เด่นสุดๆนะคะ สี่หนึ่งนะคะ เก้ากับหกหกเก้าหรือเก้าหกเนาะมันนี้เนาะ เอ่อ หกเก้านะคะ หกหนึ่งนะคะ เด่นสุดๆมีสำหรับหวดงวดวันจันทร์นะคะ มีหนึ่งมีสี่ มีสองนะคะมีสองมีสามเนาะมีศูนย์แต่เขาจับคู่กันนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวแอดจะไปสรุปโค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะคะคุณผู้ชมเพราะว่ารอวันจันทร์จะสรุปอีกทีหนึ่งว่า เลขจะไปคำนวณมึงอีก คักๆอีกรอบหนึ่งนะคะคุณผู้ชมว่า เลขเด่นจะมาตัวไหนนะคะแต่ว่างวดนี้แอดมินเด่นที่เลขหนึ่งนะคะ สามหนึ่งนะคะ เด่นที่เลขสามนะคะ สูตรนี้ก็เข้ามาทุกงวดนะคะสามสี่งวดติดนะคะท่านผู้ชม ก็รอลุ้นเนาะงวดวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ก็ขอให้เข้าเด้อนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะคะให้มีโชคมีลาภสุขุสุขคนเงินเต็มกระเป๋าอ่ำต่ำคือเก่านะคะท่านผู้ชม อ่าเลขแอดมินจะมีอยู่ อ่าบางเทื่อถ้าเกิดจะเข้าคือจะเข้าบนเข้าล่างแต่ว่างวดนี้ก็ขอให้มากกันแล้วกันนะคะ อ่าเด่นสุดๆนะคะแอดมินก็จะเด่นไปที่ อ่าแอดมินวงกลมให้ถูกวันที่สองสามงวดนะคะงวดนี้ก็ขอให้วงกลมถูกเด้องวดนี้นะคะท่านผู้ชมก็ สำหรับเลขเด่นงวดนี้นะคะ สี่หนึ่งนะคะ เนี่ยนะคะ สามคู่เด่นสุดๆนะคะสำหรับเลขวิ่งลูดนะคะ ตัวร่องนะคะก็คือ เก้า นะคะ อ่า วิ่งรูดหนึ่งรองนะคะรองเก้า อ่าวิ่งหนึ่งรูดหนึ่งเก้าก็ตัวรองมาเขาที่ชื่นชอบนะคะก็มีหกเก้า หกหนึ่ง นี่นะคะ เอาศูนย์สามอีกตัวหนึ่งนะคะ นะ ศูนย์สามหกหรือหกศูนย์สามนะคะกลับไปกลับมานะคะท่านผู้ชม อ่าก็จะมี เด่นสุดๆนะคะงวดนี้ของแอดนะคะมีสองเก้า สี่หนึ่ง กับสามหกนะคะ แต่แอดมินจะไปสรุปโค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งก็คือเด่นสุดๆตอนนี้ก็มีให้คู่เดียวไปสามศูนย์สามหกนะคะท่านผู้ชม กะ ท่านผู้ชมผู้ใดท่านผู้ชมนะคะที่ชื่นชอบกะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์แอดมินนำนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ งวดนี้ก็ขอให้เข้านะคะท่านผู้ชมให้เป็นตัวเลขโชคลาภนะคะสำหรับเลขวินนะคะเลขวินงวดนี้ก็ขอให้เข้านะคะท่านผู้ชม อ่าอันนี้ สี่ หมายถึงว่าเลขเรียนนะคะท่านผู้ชมอาจจะมาหนึ่งสี่สี่หนึ่งกันเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่าเลขสามตัวแอดมินว่าจะจับให้อยู่อ่าที่ไปอ่า อ่า แต่ว่าอันส่วนตัวเนาะชอบศูนย์ อ่าตัวรองก็คือศูนย์สี่หนึ่งนะคะ นี่นะคะ อ่า ก็ให้มีโชคมีลาภนะคะพารับรับโชคมีโชคมีลาภสุขุสุขคนร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังนะคะในงวดวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะเดือนหกนะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ทิ้งท้ายนี้ก็ขอให้มีโชคลาภทุกคนนะคะสวัสดีค่ะเด่นสุดๆเด้อสี่หนึ่งนะคะสี่หนึ่ง สี่หนึ่ง หนึ่งสี่นะคะ อ่าสวัสดีค่ะ